คุณเคยสงสัยไหมว่ารอยยิ้มของคนในครอบครัวอาจซ่อนบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เธอคิดว่าแม่สามีแค่ทำอาหารธรรมดา แต่ในชามนั้นกลับมีความตายรออยู่ คืนหนึ่ง กลิ่นเกี๊ยวหอมๆกลับเปลี่ยนเป็นกลิ่นเลือด และเสียงหัวเราะของแม่สามีดังขึ้นจากในครัว เพราะบางครั้งสิ่งที่ฆ่าเราได้มากที่สุด อาจไม่ใช่มีดหรือพิษบาดคือความรักของแม่ แม่สามีทำอาหารด้วยรอยยิ้ม แต่ในชามนั้นมีความตายซ่อนอยู่ ฉันจำได้ดีถึงวันนั้น วันที่กลิ่นน้ำซุปหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน มันเป็นกลิ่นที่เคยทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ในบ้านของตัวเอง แต่วันนั้นกลิ่นเดียวกันกลับทำให้หัวใจฉันเต้นแรงด้วยความกลัว แม่สามีในผ้ากันเปื้อนสีขาวสะอาดยืนอยู่หน้าเตา เธอกำลังคนหม้อเกี๊ยวอย่างตั้งใจ รอยยิ้มของเธออ่อนโยน แต่ในแววตานั้นกลับเย็นชาจนฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางอากาศหนาวจัด เสียงช้อนกระทบหม้อดังช้าๆเหมือนจังหวะของหัวใจที่กำลังเตือนให้ฉันระวัง หนูน้ำวันนี้แม่ทำเกี๊ยวให้ลูกชายนะแม่ เสียงเธอนุ่มนวลแต่แฝงบางสิ่งที่ฉันจับไม่ได้ ฉันยกมือไหว้และยิ้มตอบทั้งที่รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ในเงามืด ฉันเห็นเธอหยิบซองเล็กๆจากลิ้นชักใต้โต๊ะ มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ทันทีที่เทผงขาวลงในน้ำซุป รอยยิ้มของเธอก็กลับมาอีกครั้งรอยยิ้มที่นิ่ง และมั่นใจราวกับกำลังสร้างผลงานชิ้นเอก ฉันแสร้งทำเป็นมองโทรศัพท์ แต่สายตาจับจ้องที่มือเธอตลอดเวลา ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความแม่นยำ เธอตักเกี๊ยวใส่ชามอย่างระมัดระวังราวกับกลัวความลับจะรั่วไหลออกมากับไอร้อน สามีของฉันเดินลงบันไดด้วยท่าทีสดใส หอมจังแม่ทำอะไรนะ แม่หันไปยิ้มให้ลูกชายสีหน้านั้นเต็มไปด้วยความภูมิใจ เกี๊ยวที่ลูกชอบที่สุดไงจะกินเยอะๆนะ ฉันยืนอยู่ตรงมุมห้องรู้สึกเหมือนลมหายใจของตัวเองหนักขึ้นทุกที ภาพในหัวฉันคือซองผงขาวนั่น ฉันรู้ดีว่ามันไม่ใช่เกลือไม่ใช่ผงชูรส มันคืออะไรบางอย่างที่แม่ไม่อยากให้ใครรู้ ตอนนั้นเองฉันตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้โต๊ะ คุณแม่ให้ฉันตักให้นะ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงปกติแต่ในใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเอง แม่ยิ้มรับโดยไม่พูดอะไร เธอแค่มองฉันแล้วดวงตาคู่นั้น เหมือนสื่อคำพูดบางอย่างที่เย็นเยือกกว่าอากาศในบ้าน ฉันวางชามลงตรงหน้าสามีมือแทบสั่น เขากำลังจะตักเกี๊ยวคำแรกเข้าปากแต่ฉันยื่นมือไปแตะที่ช้อนก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่ตั้งใจทำให้ฉันมากกว่า เสียงฉันดังพอให้แม่ได้ยิน เธอชะงักไปเล็กน้อยแล้วรอยยิ้มบางๆก็กลับมาทันที ถ้าอย่างนั้นก็ดีจะลองชิมดูสิ แม่อยากรู้ว่าหนูชอบไหม ฉันมองเธอด้วยหัวใจที่แทบหยุดเต้น ฉันยกช้อนขึ้นอย่างช้าๆ กลิ่นน้ำซุปหอมแต่ปลายจมูกแต่กลับมีกลิ่นขมบางอย่างแทรกเข้ามา ฉันจ้องตาแม่สามีที่มองตอบด้วยแววตาเรียบเฉย ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวจนแทบหายใจไม่ออก ฉันเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่หลังม่านในครัว เหมือนใครอีกคนกำลังแอบดูอยู่จากด้านใน ช้อนในมือฉันหยุดกลางอากาศ ก่อนที่อะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นเสียงโทรศัพท์ของแม่ดังขึ้นบนโต๊ะ เธอมองชื่อบนหน้าจอแล้วสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันที จากนิ่งเฉยเป็นซีดเผือด ฉันยังจำได้ถึงแววตานั้น ความตกใจความกลัว และบางสิ่งที่เหมือนความรู้สึกผิด แม่คว้าขึ้นมากดรับ ฮัลโหล ว่าไงลูก แต่เสียงจากปลายสายกลับทำให้ทุกอย่างในบ้านเงียบลงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง สามีของฉันยังไม่รู้ว่ามีใครโทรมา แต่ฉันเห็นมือของแม่สั่นหนักกว่าเดิม ในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ฉันแม่และชามเกี๊ยว ยังมีบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวนี้มาตลอด และเสียงในสาย อาจไม่ใช่เสียงของคนเป็น เสียงในสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่แม่จะค่อยๆก้มหน้าลง มือของเธอสั่นจนโทรศัพท์แทบหล่นจากมือ ดวงตาที่เคยนิ่งกลับเต็มไปด้วยความตระหนกอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แม่เป็นอะไรหรือเปล่า สามีของฉันถามด้วยน้ำเสียงแผ่ว แม่ไม่ตอบเธอเพียงแค่ยกสายขึ้นแนบหูอีกครั้งแล้ว พูดเพียงคำเดียวว่า ใครโทรมา ไม่มีเสียงตอบกลับจากปลายสาย แต่เสียงหายใจแผ่วๆดังลอดออกมาราวกับอยู่ในห้องเดียวกัน แม่ขยับถอยหลังช้าๆเหมือนคนที่กำลังเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น โทรศัพท์หลุดจากมือเธอกระแทกพื้น หน้าจอยังสว่างอยู่และชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ชื่อของคนที่โทรมาคือชื่อของสามีฉัน ฉันหันไปมองเขาเขายังยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะมองแม่ด้วยสีหน้างงงวย แม่ใครโทรมาเหรอครับ แม่ไม่ตอบเธอกลับหันไปมองเกี๊ยวในชามด้วยสายตาหวาดหวั่น ฉันมองตามน้ำซุปยังคงมีควันลอยขึ้นบางเบา แต่ตอนนี้กลิ่นหอมของมันกลับกลายเป็นกลิ่นขมที่ฉันแทบกลั้นหายใจไม่อยู่ แม่ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบชามเกี๊ยวขึ้นมา มือของเธอสั่นจนชามเกือบหก อย่ากินนะลูกเสียงของเธอเบาราวกับคนละเมอ แต่สามีฉันหัวเราะเบาๆ ก็แม่เป็นคนทำเองนี่ครับทำไมไม่ให้กิน แม่มองหน้าฉันแล้วพูดด้วยเสียงที่สั่นจนแทบฟังไม่ออก แม่ไม่ได้ทำให้ลูก ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้อง ฉันจ้องมองหน้าเธอเห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆซึมออกจากขมับ เธอกำลังกลัว กลัวอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ สามีขมวดคิ้ว แม่หมายความว่าไงครับ แม่ก้าวถอยหลังช้าๆแล้วพึมพำเหมือนคนละเมอ เขาบอกให้แม่ทำ ถ้าไม่ทำเขาจะ เสียงเธอขาดหายกลางประโยค สายตาเธอหันไปทางหน้าต่างหลังบ้านเหมือนมีบางสิ่งอยู่ตรงนั้น ฉันหันไปตามสายตาเห็นเงาดำของใครบางคนสะท้อนอยู่ในกระจกบานเล็ก สูงผอมและนิ่งจนแทบไม่ขยับ แม่รีบวิ่งเข้าไปปิดม่านมือยังคงสั่น โทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้นเริ่มส่งเสียงเรียกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงเรียกเข้าไม่ได้ดังจากเครื่องของแม่ มันดังจากโทรศัพท์ของสามีฉันเอง เขาหยิบขึ้นมาดูแล้วสีหน้าก็ซีดลงในทันที มันเป็นเบอร์ของผมเอง เขาพูดเบาๆ แม่หันกลับมาดวงตาเธอสั่นระรัวเหมือนจะร้องไห้ ลูกถ้าเขาโทรมาอีกอย่ารับนะลูกอย่ารับ แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านหลังบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ทุกครั้งที่มันดังขึ้นเหมือนหัวใจของฉันถูกบีบแน่น แม่หันไปมองทางประตูหลังครัวสีหน้าของเธอเหมือนคนกำลังจะล้ม เขามาแล้ว ฉันพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอแต่ไม่สำเร็จ สามีเดินตรงไปที่ประตูโดยไม่ฟังเสียงแม่ที่ร้องห้าม อย่าเปิดเธอพูดเสียงแข็ง เขาหยุดอยู่แค่ไม่กี่ก้าวจากประตู มือจับลูกบิดไว้แน่น แม่ครับใครมา แม่ก้าวเข้ามาดึงแขนเขาไว้ดวงตาเธอเริ่มมีน้ำตา ไม่ใช่คนลูกอย่าเปิดประตูนั้น แต่เสียงเคาะกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม ประตูสั่นสะเทือนเสียงโลหะกระทบไม้ดังสะท้อนในครัว ฉันถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ชามเกี๊ยวที่วางอยู่บนโต๊ะสั่นตามแรงสะเทือนของเสียงเคาะ น้ำซุปภายในเริ่มขุ่นขึ้นอย่างช้าๆสีมันเปลี่ยนไปจากใสเป็นเข้ม และบางอย่างลอยขึ้นมาจากในนั้นเศษกระดูกเล็กๆคล้ายของมนุษย์ แม่มองเห็นพอดีเธอร้องเบาๆแล้วถอยหลังชนกำแพง เสียงเคาะยังไม่หยุดและโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องก็เริ่มดังพร้อมกัน หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมข้อความเดียวกันที่ปรากฏบนจอ เปิดประตูแล้วเกี๊ยวจะไม่เย็น แม่ค่อยๆทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพูดเพียงประโยคเดียวด้วยเสียงสั่นพรา แม่พยายามแล้วแต่เขายังหิวอยู่ และทันใดนั้นเสียงประตูที่ปิดอยู่ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ ทุกสายตาหันไปในทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งที่อยู่หลังประตูนั่นไม่มีใครได้เห็นจนถึงตอนนี้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ตึกตึกตึก ดังถี่ขึ้นเหมือนเจ้าของเสียงเริ่มหมดความอดทน ในความมืดสนิทนั้นฉันได้ยินเสียงหายใจของทุกคนในห้องหนักอึดอัดและสั่นระรัว แม่สามีหันขวับไปทางประตูหน้าเธอซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นผี อย่าเปิดเธอกระซิบไม่ว่าใครมาอย่าเปิดเด็ดขาด แต่สามีของฉันกลับไม่ฟัง เขาค่อยๆเดินไปที่ประตูมือสั่นเล็กน้อยแต่ยังฝืนจับลูกบิดไว้แน่น คุณแม่ครับเสียงผู้หญิงนี่มันใครกันแน่ ไม่มีใครตอบ นอกจากเสียงตึงหนักๆอีกทีเหมือนมีบางอย่างกระแทกเข้ากับประตูจนบานสั่น ฉันแทบกลั้นหายใจ ลมหายใจเย็นเฉียบจากช่องประตูเล็กๆแทรกเข้ามาในห้อง มันเย็นจนรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็ง แม่สามีทรุดนั่งลงกับพื้นมือสั่นจนคุมไม่อยู่ เธอเอ่ยเสียงแผ่วเธอกลับมาแล้วฉันรู้ว่าเธอต้องกลับมา ฉันค่อยๆก้าวไปใกล้สามีดึงแขนเขาไว้ อย่าเปิดเลยนะฉันพูดเสียงสั่นแม่พูดถูกมีบางอย่างไม่ปกติ แต่เขากลับหัวเราะเบาๆทั้งที่เสียงสั่นคุณกลัวไปเองหน้าน้ำผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก ก่อนที่ฉันจะทันห้ามเขาหมุนลูกบิดแครก เสียงเปิดประตูดังขึ้นช้าๆ แสงฟ้าจากภายนอกบ้านส่องเข้ามาเพียงเล็กน้อยเผยให้เห็นร่างบางของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมชุดเดรสขาวซีดเปียกชุ่มราวกับเพิ่งขึ้นจากน้ำ มือของเธอถือถุงเกี๊ยวพลาสติกที่ข้างในมีน้ำซุปสีคล้ำเหมือนเลือด ฉันเอาเกี๊ยวมาคืนค่ะเธอพูดเสียงเรียบดวงตาไม่กระพริบ สายตาของเธอหันไปทางแม่สามีโดยตรง คุณลืมส่วนของเขาไว้ แม่สามีสะดุ้งร่างสั่นเทาไม่อย่าเอามาคืนเลยลูกอย่าทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาทีละก้าวพื้นกระเบื้องเปียกเป็นรอยน้ำตามทางเดินของเธอ กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นทุกครั้งที่เธอขยับไกล ในจังหวะนั้นเองฉันมองเห็นบางอย่างในถุงเกี๊ยว มันไม่ใช่เนื้อหมูไม่ใช่ผัก แต่คือเศษบางอย่างคล้ายกระดูกนิ้วคน ฉันแทบกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออก ผู้หญิงในชุดขาวหยุดอยู่ตรงหน้าแม่สามีเธอยื่นถุงเกี๊ยวให้ คืนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่สามีหลับตาแน่นร้องไห้ออกมา ฉันขอโทษฉันแค่ไม่อยากให้ลูกฉันรู้ความจริง แต่เขารู้อยู่แล้วค่ะเสียงของผู้หญิงคนนั้นเย็นเฉียบ เธอค่อยๆหันหน้ามาทางฉันกับสามี เขาอยู่ในนี้ เธอยกมือขึ้นแต่หน้าอกของสามีฉันเบาๆดวงตาเขาเบิกกว้างก่อนที่ร่างทั้งร่างจะสั่นอย่างรุนแรง ผมผมรู้สึกแปลกๆเขาพูดเสียงแผ่ว เลือดสีคล้ำเริ่มไหลออกมาจากหูของเขาช้าๆแม่สามีกรีดร้องไม่อย่าเอาลูกฉันไปอีก ผู้หญิงในชุดขาวมองเธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น เขาไม่ใช่ลูกของคุณมาตั้งแต่แรกแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากรอบบ้านเหมือนดังมาจากทุกมุม ไฟในบ้านเริ่มกระพริบถี่ขึ้นทุกอย่างสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว จานชามในครัวตกแตกกระจายเสียงเหมือนเสียงกรีดร้องของเหล็ก ฉันพยายามจะวิ่งแต่เท้ากลับขยับไม่ได้ ร่างของสามีฉันค่อยๆล้มลงกับพื้นดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ในเงามืดนั้นฉันเห็นเงาของชายอีกคนซ้อนทับอยู่ในตัวเขา เงานั้นมีรอยแผลลึกที่ลำคอและดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น แม่สามีทรุดลงกอดลูกชาย แต่ทันทีที่เธอสัมผัสตัวเขาเสียงแตกดังขึ้นเหมือนแก้วถูกบด มือของเธอเปื้อนเลือดเต็มไปหมด ผู้หญิงในชุดขาวยิ้มตอนนี้ครบแล้วค่ะ เธอหันมาทางฉันช้าๆ เหลือแค่เธอ ฉันถอยหลังไปชนกำแพงหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวมือที่ถือถุงเกี๊ยวหยดเลือดลงพื้นเป็นทาง แต่ก่อนที่เธอจะถึงตัวฉัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอส่องแสงอยู่กลางความมืด ชื่อที่ปรากฏคือคุณแม่ ทั้งที่แม่สามีของฉันกำลังนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้า ไฟในบ้านดับวูบอีกครั้ง แล้วทุกอย่างก็กลับเงียบสนิท ในความมืดนั้นทุกอย่างนิ่งสนิทเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นทีรัวอยู่ในอก แสงหน้าจอโทรศัพท์ยังคงส่องแสงสลัวๆอยู่บนพื้นเย็นเยียบเหมือนมีแรงบางอย่างแผ่วผ่านจากในเครื่องออกมา ฉันมองหน้าแม่สามีเธอกำลังสั่นมือกุมอกแน่นเหมือนหายใจไม่ออก ไม่ใช่ฉันเธอพูดเสียงสั่นฉันไม่ได้โทร แต่เสียงโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่องเป็นเสียงเรียกที่ยาวเหมือนคนปลายสายไม่ยอมวาง สามีของฉันที่นอนอยู่กับพื้นขยับนิ้วช้าๆเหมือนร่างกำลังตอบสนองบางอย่างที่เราไม่เห็น ฉันกลืนน้ำลายฝืนลุกขึ้นช้าๆมือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ ชื่อบนหน้าจอคุณแม่ยังคงค้างอยู่ แต่ใต้ชื่อมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น รับสายสิลูกแม่ทำอาหารไว้ให้แล้ว ฉันมองข้อความนั้นใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มันคือข้อความเดียวกับที่แม่สามีส่งหาฉันในเช้าวันนั้นก่อนเกิดเรื่อง และในตอนนั้นฉันก็ยังจำได้ว่าข้อความนั้นถูกลบออกจากเครื่องหลังจากไม่กี่นาที เธอจะไม่หนีใช่ไหม เสียงของผู้หญิงในชุดขาวดังขึ้นข้างหู ฉันสะดุ้งหันไปแต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาของเธอสะท้อนอยู่บนกระจกฝั่งครัว ยืนอยู่ตรงนั้นหันหลังให้แต่ในกระจกกลับหันมามองตรง แม่สามีหันไปเห็นเข้ากรีดร้องสุดเสียงล้มลงกับพื้น ฉันคว้าโทรศัพท์แน่นแล้วตัดสินใจกดรับสาย ทันทีที่กดรับเสียงหายใจดังอยู่ปลายสาย ไม่ใช่เสียงของคนแก่ที่ฉันรู้จักแต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่มีเลือดเนื้อ เสียงนั้นกระซิบช้าๆกินเกี๊ยวให้หมดสิลูกเขาจะได้ไปสบาย ฉันสะดุ้งโยนโทรศัพท์ลงพื้น หน้าจอแตกกระจายแต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่แม้เครื่องจะดับไปแล้ว จากมุมห้องเสียงหม้อในครัวเริ่มดังขึ้นเหมือนมีคนกำลังเคี่ยวซุป กลิ่นคาวแปลกๆลอยมาแต่จมูกมันไม่ใช่กลิ่นหมูไม่ใช่กลิ่นผักแต่เป็นกลิ่นเนื้อคนที่ไม่เกรียม ฉันหันไปทางครัวแล้วเห็นหม้อเกี๊ยวใบเดิมที่แม่สามีเคยทำกำลังเดือดพล่านอยู่บนเตา ทั้งที่ไม่มีใครเปิดแก๊ส ในน้ำซุปนั้นมีฟองเลือดสีดำผุดขึ้นทีละจุด และทุกครั้งที่ฟองแตกเสียงคร่ำครวญของผู้หญิงก็ดังออกมาเหมือนคนกำลังทรมาน แม่สามีทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าหม้อน้ำตาไหลพราก พอเธอลูกแม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เธอตาย ฉันค่อยๆถอยหลังจนหลังชนกำแพง เสียงของแม่สามีเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแม่ทำเพื่อเขาแม่ไม่อยากให้เขาทิ้งไปกับเธอ ร่างของผู้หญิงในชุดขาวค่อยๆปรากฏชัดขึ้นข้างหลังเธอ เธอจับไหล่แม่สามีไว้เบาๆรอยยิ้มของเธอเยือกเย็นเหมือนความตาย แต่แม่ก็ทำให้ฉันไม่ได้ไปไหนเลย แม่สามีหันไปมองดวงตาเบิกกว้าง ไม่อย่าเข้ามา หญิงในชุดขาวยื่นมือไปแตะหน้าผากของเธอ เพียงแค่นั้นแม่สามีก็ชะงักร่างแข็งค้างดวงตาเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่น เธอลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้าเหมือนหุ่นไร้ชีวิต ฉันมองภาพนั้นตรงหน้าหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด หญิงในชุดขาวพูดเสียงเรียบเธอต้องอยู่ที่นี่ด้วยกันทุกคนต้องกินเกี๊ยวของแม่ เธอหันมามองฉันรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นนั้นกลับมาอีกครั้ง มือขาวซีดของเธอถือชามเกี๊ยวที่ไอน้ำยังลอยขึ้นอยู่ ในน้ำซุปมีเงาใบหน้าใครบางคนสะท้อนอยู่เป็นหน้าของฉันเอง ฉันก้าวถอยหลังอีกครั้งแต่ขาพลันติดกับบางสิ่ง ฉันก้มลงดูมือของสามีจับข้อเท้าฉันไว้แน่น ดวงตาเขาเปิดกว้างสีดำสนิทไม่มีแววชีวิต เลือดไหลจากมุมปากพร้อมกับคำพูดเบาๆที่แทบไม่เป็นเสียง กินสิ อย่าทำให้แม่รอ หญิงในชุดขาวยื่นชามเข้ามาใกล้กลิ่นคาวเลือดเข้าจมูกจนแสบ นี่คือความรักของแม่เธอพูดด้วยเสียงนิ่ง และเธอก็เป็นคนสุดท้ายที่ต้องกินมัน ฉันมองชามนั้นน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว หัวใจสั่นรัวมือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ในชามนั้นมีเกี๊ยวลูกหนึ่งกำลังลอยขึ้นมา ด้านในเหมือนมีบางสิ่งขยับ ไฟในบ้านกระพริบแรงขึ้นอีกครั้งเสียงน้ำเดือดดังราวกับตะโกน หญิงในชุดขาวยื่นชามเข้ามาใกล้ใบหน้าฉัน ลองสิแล้วเธอจะรู้ว่าแม่ซ่อนอะไรไว้ในนั้น ภาพตรงหน้ากลับเบลอ เสียงหัวใจฉันดังก้องในหัวจนกลบทุกเสียงรอบตัว ฉันยกสายตาขึ้นมองเธอแล้ว ในวินาทีนั้นเอง เสียงประตูบ้านดังขึ้นอีกครั้งตึกตึกตึก ตามด้วยเสียงของใครบางคนจากข้างนอกพูดว่า แม่เปิดประตูหน่อยครับผมกลับมาแล้ว ฉันชะงักมองหน้าแม่สามีที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง หญิงในชุดขาวหันไปมองทางประตูช้าๆรอยยิ้มบนใบหน้าเธอเริ่มจางลง และในความเงียบอันหนักอึ้งนั้น เสียงของแม่สามีก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ลูกฉันอยู่ในบ้านนี้ตลอดมาแล้ว ไฟในบ้านดับลงทันที และทุกอย่างก็กลับกลืนหายไปกับความมืดอีกครั้ง แสงเช้าสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้หลังเก่าเสียงไก่ขันแว่วอยู่ไกลๆ หมอกบางๆลอยคลุมทั่วบริเวณราวกับบ้านหลังนี้ไม่เคยผ่านคืนที่มืดมิดและโหดร้ายมาก่อน ฉันลืมตาขึ้นช้าๆอยู่บนโซฟาเก่ากลางห้องรับแขก อากาศเย็นชื้นยังคงอบอวลกลิ่นซุปเกี๊ยวแปลกๆยังไม่จางไป บนโต๊ะไม้ตรงหน้ามีชามเกี๊ยววางอยู่เพียงชามเดียว ไอน้ำที่ลอยขึ้นยังอุ่นเหมือนเพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆ ฉันขยับตัวหัวหนักราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่รอบบ้านกลับเงียบสงัดไม่มีเสียงใดตอบรับ ไม่มีเสียงแม่สามีไม่มีเสียงสามีไม่มีเสียงร้องไม่มีแม้แต่ลมหายใจ ฉันลุกขึ้นช้าๆเดินผ่านโต๊ะนั้น ชามเกี๊ยวยังคงเดือดอยู่เองโดยไม่มีไฟใต้เตา ฉันมองลงไปเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในน้ำซุป แต่ในเงานั้นฉันไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว ด้านหลังฉันในภาพสะท้อนคือแม่สามี เธอยืนยิ้มบางๆใบหน้าอ่อนโยนเหมือนวันแรกที่ฉันเข้าบ้านนี้ กินเถอะลูกเสียงของเธอดังขึ้นเบาๆอย่าให้ของที่แม่ตั้งใจทำเสียเปล่าเลย ฉันถอยหลังไปสองก้าวหัวใจเต้นแรง แม่ทุกคนหายไปไหนฉันถามเสียงสั่น แม่สามีเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ไม่มีใครจากไปหรอกลูกพวกเขาแค่กลับมาบ้านของตัวเองแล้ว ในจังหวะนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหลังบ้าน ทีละก้าวทีละก้าว เหมือนมีใครบางคนเดินออกมาจากห้องครัว ฉันมองไปทางประตูไม้บานนั้น มือสีซีดขาวยื่นออกมาก่อนตามด้วยร่างของชายที่ฉันจำได้ดี สามีของฉัน เขาเดินออกมาช้าๆดวงตาไร้แววเหมือนคนหลับในความตาย ริมฝีปากยกยิ้มบางๆผมบอกแล้วไงครับว่าอย่าทำให้แม่รอ ฉันน้ำตาไหลพรากสั่นเทาไม่อาจขยับหนี เขาเดินมาหยุดตรงหน้าฉันแล้วหยิบช้อนขึ้นจากโต๊ะ ตักเกี๊ยวลูกหนึ่งขึ้นมาไอน้ำร้อนลอยคลุ้งไปทั่วห้อง ในเนื้อเกี๊ยวนั้นมีบางสิ่งสีคล้ำแทรกอยู่ข้างในเหมือนเส้นผมของคน เขายื่นช้อนมาใกล้ริมฝีปากฉัน ลองสิรสชาติของบ้านนี้ไม่มีที่ไหนเหมือน ฉันเม้มปากแน่นส่ายหัว แต่แม่สามีก้าวเข้ามาข้างหลังวางมือเย็นเฉียบลงบนไหล่ฉัน เสียงของเธออ่อนโยนราวกับแม่จริงๆ กินสี่ลูกแล้วเธอจะอยู่กับเราตลอดไป เสียงช้อนกระทบชามเบาๆดังขึ้น กลิ่นซุปเข้มข้นแทรกเข้าจมูก ภาพตรงหน้าสั่นไหวน้ำตาไหลพรากจนมองไม่ชัด ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วมองเห็นทั้งสองคนยิ้มพร้อมกัน รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนเป็น ในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าตัวเองไม่มีทางออกจากบ้านหลังนี้ได้อีกแล้ว เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆ ม่านผ้าขาวสะบัดช้าๆเหมือนมือใครบางคนกำลังโบกลา แสงแดดอ่อนส่องผ่านกระจกมันไม่ได้ให้ความอบอุ่นอีกต่อไป แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเยือกจนถึงกระดูก บนโต๊ะไม้เก่าชามเกี๊ยววางนิ่งอยู่กลางแสงนั้น ไม่มีใครแตะต้องแต่ไอน้ำยังคงลอยขึ้นไม่หยุด ราวกับในนั้นยังมีบางสิ่งที่ยังไม่ยอมจากไป และในค่ำคืนถัดมา เพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปเพียงสองหลัง ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยออกมาจากบ้านหลังนั้น เสียงหัวเราะที่อ่อนโยนแต่แฝงด้วยบางอย่างที่เย็นเยือกเกินกว่าจะเป็นของคนเป็น